Happy birthday to you.
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เออเออ
Happy birthday to
Happy birthday
สวยมาก
you
ลองเปิดดูลอง
Happy birthday Happy
ฉีดยัง
ฉีดแล้ว
ดูดู
เออ
น่ารักไหมลูกชอบไหม
แบนแบน
ไหนลองแกะดูดิ
อันนี้จริงมาส่งนานแล้ว
แกะดูดิชอบไหม
ว่าแล้วว่าต้องพี่แกต้องชอบ
ใส่เลยใส่เลยหนูจะใส่ตัวนี้แหละ
แกะดูดิ
ไม่ได้ต้องเป็นธีม มันก็สีขาวเนี่ย ลองแกะออกมาดูสิมีอะไร เฮ้
Happy
เออ
ย อุ้ยดูดิ
birthday to you
เนาะ
เฮ้ยสวยมากอยากได้ ขอบใจนะมาร์ค ขอบใจโบบ้าง
หอมแก้มหน่อยลูก
แล้ว
เหรอโบให้ไปแล้วนะ เอาขอบใจนะโบ
มันไม่คิดว่าพี่กันจะชอบขนาดนี้
อืม ดูโบดีดูพี่โบ
โอ้ยพี่ชอบมาก
ลิป
อุ้ยพี่ก็ชอบ
ลิปเต็มหน้าเลย
อ้าว
อ้าวไม่ได
พี่ก็ชอบ้นะ
เป็นแบบ
ชอบมาก
จริง โอ้ยดีใจ
อีกเดี๋ยวสีก็รู้
อ่ะ โคตรสวยเล
Your name
ย พี่แกดโบล้อเล่น อ้าว ก็ว่า โบล้อเล่นโบรู้พี่แกเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่แกเห็นแล้ว
ไม่เคยเห็น
จริงปะ จริงโบรู้พี่แกเห็นแล้ว ว่าอะไรอ่ะ
Happy
Happy
คืออะไรอ่ะ
birthday to you
เธอ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
you
พี่ อ่ะแกะด้วย
อุ้ยพี่รู้แล้ว
อะไร พี่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวไปแกะ
เอาเอา
เอาเอา
พีคหน่อยพีคอ้วนนะพี่รู้พี่รู้
มันตัวเท่ามัดเลยอ่ะ
ช่วยไง เออเออมันชอบมันชอบจริงสิ
อุ้ยโบ
อลังการมาก
ให้พี่เหรอ เออ
รู้ไหมว่าโบเขารู้ได้ไงพี่กัดอยากได้ ไปแอบดูในตะกร้า Shopee บ้างอะไรบ้าง
แกะได้แหละ เอาเดี๋ยวแกะเอง
Happy birthday to you อลังการมาก
พอแกะเสร็จเอาไว้บนห้อง เฮ้ยห้องรกนะ อย่าพูดอย่างนั้นสิโบ
โบไปหยิบของของแม่สิ
ให้เลยเหรอ
ไอ้เดี๋ยวแกะเองหน่อย อุ้ยหอมมากเฮ้ยมัน
พี่โบนี่น่ารักมาก
เดี๋ยวโบช่วยแกะให้นะ